สวัสดีครับผมมาพบกับผมอีกแล้วนะครับสวยคอนเซปต์เฮาส์นะครับจากห้างหุ้นส่วน SNN Concept House รับสร้างบ้าน ศูนย์รับสร้างบ้านสวยดีมีสไตล์นะครับวันนี้นะครับเราพามา เยี่ยมชมบ้านลูกค้านะครับ บ้านหลังนี้เป็นบ้าน2ชั้นนะครับผมสร้างอยู่ที่ บ้านซ่อมกอกนะครับผมตำบลซางอำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬนะครับผม บ้านหลังนี้นะครับมีพื้นที่ใช้สอยนะครับทั้งหมดนะครับ170 ตารางเมตรนะครับผม มีอยู่ด้วยกันนะครับ3ห้องนอน2ห้องน้ำนะครับ1ห้องโถง1ห้องครัว1ห้องรับแขกและมีห้องอเนกประสงค์นะครับผม1ห้องนะครับ เรามารับชมด้านในกันเลยนะครับผม ในส่วนการตกแต่งของบ้านหลังนี้นะครับ ส่วนตกแต่งด้านหน้านะครับ ตัวนี้จะเป็นครีบเสาโชว์นะครับตัวนี้จะเป็นครีบเสาโชว์3เสาแล้วก็ตัวนี้จะเป็นเสาโชว์นะครับเป็นก่อพอกออกมาให้ได้ขนาดใหญ่แล้วก็เพื่อรับกับทรงตัวบ้านนะครับส่วนด้านบนนะครับด้านบนก็จะเป็นครีบนะครับครีบ ตามแนวคานเข้าไปเลยนะครับผมตัวนี้แล้วก็ สีนะครับนี้จะเป็นสีน้ำอะคริลิกพลาสติกนะครับ ตัวนี้คุณสมบัติของสีนะครับตัวนี้จะทนแดดทนความร้อนทนน้ำทนอะไรก็คือมีอายุการใช้งาน 10-15 ปีเลยนะครับผม ตัวนี้นะครับแล้วก็สีตัวนี้นะครับสามารถเช็ดล้างได้นะครับถ้ามันเปื้อนนะครับผมนะครับตัวนี้ แล้วก็ในส่วนงานตกแต่งนะครับงานตกแต่งด้านนอกนะครับผม ตัวนี้จะเป็นการติดหินกาบนะครับเพื่อ ให้ดูสวยงามเพิ่มเติมขึ้นนะครับ รัดรอบด้วยตัวบัวปูนปั้นนะครับผมตัวนี้ล้อมรอบนะครับล้อมรอบตัวของตัวหินโชว์แล้วก็ล้อมรอบด้วยกับ ตัวของหน้าต่างอลูมิเนียมนะครับซึ่งหลังนี้อลูมิเนียมเป็นสีดำนะครับผมตัวนี้ซึ่งจะตัดกับตัวของบ้านสวยงามมากนะครับ และในส่วนของตัว นี้ครับก็คือเป็นพระเอกนะครับของหจก. SNN Concept House เลยนะครับก็คือตัวกันเปื้อนทรายล้างนะครับตัวนี้นะครับเราจะทำตัวทรายล้าง ให้กับบ้านลูกค้าทุกหลังนะครับที่สร้างกับทางห้างหุ้นส่วนของเรานะครับผม ถัดขึ้นมานะครับผมในส่วนนี้จะเป็นส่วนของเฉลียงทางขึ้นบ้านนะครับตรงนี้นะครับความกว้างนะครับจะอยู่ที่3.50 เมตรนะครับแล้วก็ลึกเข้ามานะครับ4 เมตรนะครับผม ในส่วนนี้ตัวราวระเบียงนะครับตัวราวระเบียงก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นเหล็กกลมนะครับกลมพ่นสีดำนะครับผมเป็นราวระเบียงนะครับตัวนี้นะครับเพื่อให้เข้ากับทรงของตัวบ้านพวกเสาโชว์พวกคีบนะครับสีมันจะได้กลมกลืนกันนะครับเพื่อความสวยงามนะครับผม มารับชมภายในบ้านเลยนะครับ ในส่วนนี้นะครับผมจะเป็นห้องโถงนะครับ ห้องโถงห้องรับแขกนะครับผม ส่วนทางเดินตัวนี้จะเป็นห้องโถงนะครับในส่วนของห้องโถงรับแขกนะครับ ก็จะมีตัวฝ้าหลุมนะครับ ตัวนี้ที่ทำให้กับลูกค้านะครับผม ตัวนี้ก็จะมีมุมไฟนะครับ อยู่ตรงสี่มุมนะครับ แล้วก็มีตัวไฟอยู่ด้านกลางนะครับ ตัวนี้จะเป็นโคมประธานนะครับผม ในส่วนนี้นะครับ ทางลูกค้านะครับได้ให้ทางห้างหุ้นส่วน SN Concept House นะครับผมรับทำตู้โชว์ตัวนี้ด้วยนะครับ ตู้โชว์ตัวนี้นะครับจะเป็นตู้โชว์ที่ไว้สำหรับ ตั้งทีวีตั้งของนะครับ แล้วก็ ไว้เก็บของได้นะครับ จะมีชั้นวางอยู่ด้านบนนะครับผมส่วนนี้จะเป็นส่วนที่ตั้งทีวีนะครับ ระบบไฟของ บ้านหลังนี้นะครับ เราเป็นแบบ ฝังท่อภายในแล้วก็ร้อยสายด้านในนะครับผมตัวนี้ก็จะมีปลั๊กทีวีให้ด้วยนะครับ เราก็เดินสายไว้ขึ้นข้างบนนะครับ สมมติว่าลูกค้าต้องการติดจานดาวเทียม ก็สามารถขึ้นเอาสายด้านบน แล้วก็ติดตั้งใส่กับจานดาวเทียมได้เลยครับ แล้วก็เอากล่องมาใส่อยู่ด้านล่างได้เลยครับ ตัวนี้เราทำเพื่อความอำนวยสะดวกของลูกค้านะครับ ในส่วนของ ตู้โชว์ตัวนี้นะครับ จะเป็นระบบแบบกดนะครับ กดเปิดนะครับ ผมตัวนี้นะครับ ตัวนี้สามารถ เก็บของได้ไว้ของได้นะครับ ตัวนี้นะครับ พื้นที่ใช้สอยก็เยอะพอสมควรครับผมใช้งานได้ ในส่วนนี้นะครับจะเป็นห้องโถงนะครับ ห้องโถงห้องนี้เดินมานะครับ ในส่วนนี้จะเป็นห้องน้ำรวมนะครับ ชั้นล่างนะครับ ก็คือส่วนนี้นะครับ ตัวห้องน้ำล่าง ตัวห้องน้ำประตูที่เราเลือกให้ลูกค้านะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบบาน UPVC นะครับผมบานประตูตัวนี้นะครับ มีคุณสมบัติก็คือโดนน้ำได้ไม่หดไม่งอนะครับ แล้วก็ปลวกไม่กินด้วยนะครับ ตัวนี้มันเป็นแบบผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับ เป็นบาน UPVC นะครับผม มาดูข้างในห้องน้ำนะครับผม ตัวห้องน้ำนะครับ ขนาดของห้องน้ำนะครับ จะอยู่ที่2.50 เมตรคูณ2.50 เมตรนะครับผม โดยของห้องน้ำนะครับ ในส่วนนี้จะมี อ่างล้างหน้านะครับ ลูกค้าส่งแบบมาให้ดูนะครับ ว่าอยากได้ประมาณนี้ทางเราก็ ติดตั้งแล้วก็ทำให้นะครับ ตัวนี้จะเป็นอ่างล้างหน้าแบบชามนะครับ จะเป็นแบบวางบนเคาน์เตอร์นะครับ เคาน์เตอร์ตัวนี้จะเป็นแกรนิโตสีดำนะครับ ผมติดด้วยคิ้วสแตนเลสนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือกระจกเงานะครับผม ตัวนี้เป็นก๊อกน้ำนะครับ เพื่อให้เข้ารูปทรงกับ ตัวอ่างล้างหน้าแบบชามนะครับ ผมตัวนี้นะครับ ในส่วนของชักโครกนะครับ เราได้ก่อเบื้องออกมานะครับ เพื่อให้เป็นที่วางของลูกค้าได้วางของของลูกค้าได้อยู่ด้านหลังชักโครกนะครับ ผมตัวนี้ แล้วก็การตกแต่งนะครับ ตัวนี้จะเป็นกระเบื้องสีดำนะครับ ผมแล้วก็ล้อมด้วยโมเสกด้านข้าง ติดล็อกด้วยคิ้วอลูมิเนียมนะครับ ผมตัวนี้นะครับ เพิ่มความโดดเด่นของห้องน้ำยิ่งขึ้นนะครับ ผม และในห้องน้ำห้องนี้นะครับ ก็จะมี2ส่วนนะครับ ก็จะเป็นส่วนแห้งแล้วก็ส่วนเปียก ส่วนเปียกตรงนี้ก็จะกั้นด้วยแผงกั้นตัวนี้นะครับ เวลาอาบน้ำเวลาจะได้ไม่กระเด็นออกมาอีกโซนหนึ่งนะครับผม ในส่วนนี้นะครับตัว โซนอาบน้ำนะครับก็จะมีตัววาล์วฝักบัว แล้วก็เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับผมแล้วก็ตัวนี้จะเป็นวาล์วแบบ2ระบบ ระบบหนึ่งก็คือจะเปิดปุ๊บแล้วก็ขึ้นที่ฝักบัว อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวก๊อกล้างพื้นในหนึ่งเดียวเลยนะครับผมตัวนี้ในก๊อกตัวเดียวนะครับเป็น 2 in 1 นะครับผมแล้วก็ตัวนี้จะเป็นที่ไว้ของที่ไว้สบู่ที่ไว้แชมพูที่ทำไว้ให้กับลูกค้านะครับผม และถัดมาจากห้องน้ำนะครับผมตรงนี้จะเป็นห้องครัวนะครับ ภายในนี้จะเป็นห้องครัวนะครับผม ขนาดของห้องครัวนะครับ ความกว้างจะอยู่ที่นะครับ ความกว้างจะอยู่ที่3.50 เมตรนะครับผมแล้วก็ความยาวของห้องครัวนะครับ ส่วนนี้นะครับ จากมุมนี้ถึงนี้จะอยู่ที่4 เมตรนะครับ ระดับฝ้าจะอยู่ที่2.80 เมตรนะครับผม ในของส่วนของเคาน์เตอร์ครัวนะครับ ตัวนี้ลูกค้าเน้นมาว่าอยากได้เป็นสีดำชอบสีดำ <laughs> นะครับตัวนี้ชอบสีดำก็เลยทางห้างหุ้นส่วน SN Concept House ก็เลยจัดให้ลูกค้านะครับ ตัวนี้จะเป็น เคาน์เตอร์ครัวนะครับ ส่วน top ตัวนี้จะเป็นหินแกรนิตสีดำนะครับ หินแกรนิตสีดำนะครับ เป็น top ตัวนี้จะมีพิเศษหน่อยก็คือจะเป็นบาร์เป็นเคาน์เตอร์บาร์ในส่วนนี้นะครับ เอาไว้ นั่งพูดคุยนั่งชิมนั่งดื่มได้นะครับผมในส่วนตัวของกระเบื้อง ในส่วนกระเบื้องตัวนี้นะครับ จะเป็นแกรนิโตสีดำนะครับผม ตัวเคาน์เตอร์ตัวนี้นะครับ ยาวอยู่ที่ 4 เมตรนะครับผมตัวนี้ 4 เมตรนะครับ ก็จะมีเตาแก๊ส แล้วก็มี hood ไว้ดูดควันนะครับผมตัวนี้นะครับ แล้วก็ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นอ่างล้างจานนะครับ อ่างล้างจานแบบ 2 หลุมนะครับ จะมี 2 หลุมตรงนี้ แล้วก็มีที่พักจานตรงนี้ด้วยนะครับ ก๊อกอ่างล้างจานสามารถสวิงได้ปรับขึ้นตามที่เราต้องการได้ แล้วก็ตรงหัวสามารถปรับการกระจายของน้ำได้ด้วยนะครับ ว่าจะเอาน้ำแรงน้ำเบานะครับ ตัวนี้ จัดให้ลูกค้านะครับ เพื่อความเข้าเซตกับของตัวเคาน์เตอร์ครัวนะครับ ผมตัวนี้ ถัดมาจากในห้องครัวนะครับ เดินทะลุออกมาหลังบ้านนะครับ ในส่วนนี้นะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็น ระเบียงหลังบ้านนะครับ ระเบียงหลังบ้านนะครับ ตัวนี้ความกว้างอยู่ที่ 2 เมตรนะครับ ยาวอยู่ 4 เมตรนะครับผม ตัวนี้นะครับพื้นด้านนอกก็จะเป็นกระเบื้องลายไม้นะครับ ล้อมรอบด้วยทรายล้างนะครับ ผมล้อมรอบด้วยทรายล้างนะครับ ตัวนี้เพื่อกันลื่น ตรงขอบนะครับ ผมตัวนี้ ในส่วนของปลั๊กไฟนอกบ้านนะครับ ที่เราจัดให้ลูกค้าตัวนี้นะครับ จะเป็นแบบกันน้ำนะครับ ผมตัวนี้นะครับนี่ครับตัวนี้นะครับ จะเป็นแบบมีฝาปิดกันน้ำนะครับ เวลาฝนตกฝนสาดนี่ครับก็คือน้ำจะได้ไม่กระเด็นเข้าในปลั๊กแล้วก็ทำการช็อตนะครับ ตัวนี้นะครับ เราจะติดให้ลูกค้าแบบนี้นะครับ เพื่อความปลอดภัย ของลูกค้านะครับ ผม และในส่วนนี้นะครับก็คือเป็นระบบสำรองน้ำนะครับ ให้กับบ้านลูกค้านะครับ ผมตัวนี้ขนาดถังน้ำนะครับ จะอยู่ที่ 2,000 ลิตรนะครับ ผมแล้วก็จะมีปั๊มแรงดันนะครับ ผมนี้จะเป็นปั๊มแรงดันคงที่นะครับ แรงดันของมันจะอยู่ที่ 250 นะครับผมซึ่งพอสำหรับบ้าน 2 ชั้นนะครับ มีห้องน้ำล่างและห้องน้ำบนด้วยนะครับ ผมตัวนี้เพียงพอต่อการใช้งาน นะครับผม และในส่วนนี้นะครับจะเป็นทาง บันไดนะครับขึ้นไปตรงชั้นลอยนะครับผมตัวนี้นะครับ ในส่วนของชั้นลอยตรงนี้จะเป็นห้องอเนกประสงค์นะครับผมตัวนี้เป็นห้องอเนกประสงค์เป็นห้องพักผ่อนหรือว่าห้องรับแขกหรือว่าจะทำเป็น ห้องโต๊ะกินข้าวห้องรับประทานอาหารอย่างนี้ก็ได้นะครับผม แล้วก็ตัวราวบันไดตัวนี้จะเป็นเหล็กกลมนะครับพ่นสีดำนะครับเพราะว่า จะได้เข้ากับอลูมิเนียมสีดำสไตล์บ้านสีดำนะครับผมตัวบันไดกระเบื้องนะครับตัวนี้ จะเป็นสีดำอยู่ตรงกลางนะครับผมแล้วก็จะเป็นสีขาวอยู่ด้านข้าง ทำไมต้องเป็นสีดำนะครับก็คือ สีดำมันจะเป็นสีเด่น ตัวกระเบื้องตรงนี้นะครับเวลาเราเดินหรือ เวลาเดินขึ้นเดินลงนี่ก็คือจะเป็นจุดสังเกตได้ง่ายว่าเป็นบันไดนะครับเดินขึ้นเดินลงได้แล้วก็จะมีคิ้วกันลื่นตัวนี้นะครับตัวนี้จะเป็นคิ้วสแตนเลสนะครับคิ้วกันลื่นนะครับในส่วนนี้นะครับผมและในส่วนนี้ก็คือ ตู้คอนโซลนะครับที่ใช้สำหรับควบคุมไฟฟ้าของบ้านหลังนี้นะครับทางหลังเลยนะครับผมตัวนี้จะเป็นตู้คอนโซล12 ช่องนะครับผมแล้วก็ตัว main นะครับจะอยู่ที่ 63 แอมป์นะครับตัวนี้จะเป็น main breaker นะครับตัว main หลักนะครับผมแล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวกันดูดนะครับกันดูดกันช็อตนะครับแล้วก็จะมีลูก circuit ย่อยนะครับตัวนี้จะเป็นตัวแสงสว่างแต่ละห้องแล้วก็มีแอร์มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับผมแล้วก็ตัวกันดูดตัวนี้นะครับจะพิเศษก็คือมันจะทำหน้าที่ตัดไฟนะครับเวลาที่มีไฟรั่วไฟช็อตไฟเกินกระแสไฟประมาณนี้นะครับตัวนี้จะทำการตัดทันที เพื่อความปลอดภัยของลูกค้านะครับผม และระบบไฟฟ้านะครับระบบไฟฟ้าของห้างหุ้นส่วน SN Concept House นะครับที่ทำให้กับลูกค้าของบ้านทุกหลังเลยนะครับก็คือจะเป็น ระบบฝังท่อภายในแล้วก็ร้อยสายอยู่ด้านในท่อ นะครับผมระบบไฟนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นระบบมีกาวในตัวนะครับผมเพื่อความปลอดภัยของลูกค้านะครับผม เดินมาจากห้อง โถงตัวอเนกประสงค์ตัวนี้นะครับจะมีห้องนอนล่าง ตัวห้องนอนตัวนี้นะครับขนาดของห้องนอนนะครับความกว้างอยู่ที่3.50 เมตรนะครับความยาวอยู่ที่4 เมตรนะครับผมในห้องนอนห้องนี้นะครับ ตัวห้องนอนห้องนี้นะครับเราได้ทำการเดินเบรกเกอร์เดินเบรกเกอร์ตัวนี้นะครับไว้ให้กับทางลูกค้าเลยนะครับเป็นเบรกเกอร์แอร์นะครับผมตัวนี้ลูกค้าสามารถ ไปจ้างร้านข้างนอกหรือเป็นช่างแอร์ข้างนอกมาติดได้แล้วก็สามารถ จ้ำแล้วก็ดึงสายก็คือสายตัวนู้นสามารถติดตั้งแอร์ได้เลยโดยที่ไม่มีปัญหานะครับตัวนี้ทางห้างหุ้นส่วน SNN Concept House เราได้เดินสายตัวนี้นะครับไว้ให้กับลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับผม และในส่วนนี้นะครับจะเป็นบันไดทางขึ้นมาที่ชั้น2นะครับผมตัวราวบันไดก็เป็นราวเหล็กสีดำนะครับสีกลมนะครับผมตัวนี้นะครับตัวชั้น2นะครับ ในชั้น2นี้ก็จะมีอยู่2ห้องนอนแล้วก็1ห้องน้ำนะครับผมตัวนี้จะเป็นห้องนอนที่1นะครับผมตัวนี้นะครับ ขนาดของห้องนะครับกว้างอยู่4เมตรนะครับตัวนี้กว้างอยู่4เมตรยาวอยู่5เมตรนะครับห้องนอนห้องนี้นะครับมีความยาวอยู่ที่5เมตรนะครับผม ตกเย็นมานะครับแสงแดดจะมาทางด้านนี้นะครับก็คือเราได้ทำฝ้าระแนงนะครับตัวนี้ด้านนอกนะครับเพื่อที่จะบังแดดนะครับเพื่อลดการลดของแสงลดความร้อนนะครับให้กับลูกค้านะครับตัวนี้นะครับเป็นตัวระแนงโชว์บังแสงแดดเป็นตัวกรองแสงด้วยนะครับผมตัวนี้ครับ แล้วก็มาห้องนอนที่3เลยนะครับผม ห้องนอนที่3นี้ครับผม มีความกว้างนะครับความกว้างตรงนี้อยู่ที่4เมตรนะครับ ยาวนะครับยาวเข้าไปประมาณ5เมตรนะครับตรงนี้นะครับห้องนี้นะครับ ตัวห้องนอนห้องนี้นะครับจะมีระเบียงออกด้านนอกนะครับผมตัวนี้ ระเบียงไว้ชมวิวด้านนอกได้นะครับผมตัวนี้ระเบียงนะครับจะมีความกว้างอยู่เมตรเดียวแล้วก็ยาวอยู่2เมตรนะครับผมแล้วก็จะมีราวกันตกตัวนี้เป็นราวเหล็กสีดำนะครับผมแล้วก็จะมีระแนงบังอยู่ด้านนี้นะครับจะเป็นระแนงโชว์นะครับตัวนี้ เป็นระแนงบังเป็นระแนงโชว์และในส่วนนี้ก็จะเป็นระแนงโชว์นะครับผมอยู่ด้านข้างด้านนี้นะครับผม และในส่วนนี้จะเป็นห้องน้ำชั้น2นะครับผมในห้องน้ำชั้น2นะครับก็จะมีสวิตช์ไฟไว้เปิดแล้วก็จะมีเบเกอร์นะครับเบเกอร์เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับตัวนี้เราได้เดินไว้แล้วก็เดินสายไฟไว้ให้กับลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับผมห้องน้ำชั้น2นะครับจะมีความกว้างอยู่ที่2.50 เมตรนะครับแล้วก็ลึกก็2.50 เมตรนะครับ รูปแบบการ ปูแล้วก็การตกแต่งก็เหมือนกับห้องน้ำชั้นล่างนะครับก็คือจะเป็นอ่างชามวางบนเคาน์เตอร์ตัวนี้ก็เป็น ตัวนี้จะเป็นยันนิโตสีดำติดด้วยคิ้วสแตนเลสนะครับผมตัวนี้นะครับแล้วก็ก่อเบื้องออกมานะครับเป็นวางที่วางของได้ มีชักโครกนะครับผมแล้วก็เป็นแผงแต่งเหมือนกับห้องน้ำด้านล่างนะครับผมตัวนี้มีโมเสสมีคิ้วสแตนเลสนะครับตีกรอบล็อกนะครับเพื่อเพิ่มความสวยงามให้กับห้องน้ำก็จะมีราวแขวนผ้าตัวนี้นะครับราวสแตนเลสนะครับผม และในส่วนนี้ก็จะเป็นตัววาล์ว จะเป็นวาล์ว 2 in 1 เหมือนกันนะครับจะมีวาล์วฝักบัวแล้วก็ตัวก๊อกล้างพื้นด้วยตัวนี้ก็เป็นฝักบัวนะครับตัวนี้เป็นที่ใส่ สบู่ที่ใส่แชมพูนะครับ ตัวนี้นะครับก็คือจะเป็นเราเดินสายจากเบรกเกอร์ด้านนอกด้านหน้านะครับที่เราพูดกันเมื่อกี้นะครับเข้ามาปุ๊บตัวนี้ก็จะเป็นสายไฟไว้สำหรับติดเครื่องทำน้ำอุ่นให้ลูกค้าได้เลยก็คือลูกค้าสามารถซื้อเครื่องน้ำอุ่นมาปุ๊บแล้วก็ให้ช่างมาติดตั้งได้เลยโดยที่ไม่ต้องเดินสายไฟฟ้าใหม่ตัวนี้ทางห้างหุ้นส่วน SN Concept House นะครับได้ทำไว้ให้กับลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับผม ครับก็จบแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับที่พาเยี่ยมชมบ้านลูกค้านะครับที่บ้านคอมกอกอำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬนะครับผม โดยบ้านหลังนี้นะครับมีพื้นที่ใช้สอย170ตารางเมตรนะครับมี1ห้องโถงมี1ห้องครัว มี3ห้องนอนมี2ห้องน้ำนะครับผมและมี1ห้องอเนกประสงค์นะครับผม ลูกค้านะครับท่านใดนะครับสนใจนะครับผมในแบบหลังนี้นะครับสามารถติดต่อเราได้แล้วก็สอบถามข้อมูลกับเราได้นะครับผมหรือลูกค้ามีพื้นที่อยู่แล้ว ว่าประมาณหน้ากว้างเท่าไหร่ความลึกเท่าไหร่แบบบ้านแบบไหนที่จะลงกับพื้นที่ของลูกค้าได้ตัวนี้ก็สามารถปรึกษาได้นะครับเพราะว่าทางเรานะครับมีวิศวกรมีสถาปนิกนะครับออกแบบ บ้านนะครับออกแบบเขียนแบบบ้านแล้วก็รับสร้างบ้านบนที่ดินให้ท่านได้นะครับผมตัวนี้นะครับใครสนใจสามารถติดต่อทางเราได้เลยนะครับยินดีบริการให้กับทุกคนนะครับผมในพื้นที่ที่เรารับสร้างนะครับจะมีอยู่ที่จังหวัดอุดรธานี สกลนครบึงกาฬนครพนม หนองคายแล้วก็ขอนแก่นเป็นบางอำเภอนะครับแล้วก็กาฬสินธุ์เป็นบางอำเภอด้วยนะครับผม สามารถติดต่อเราได้3ช่องทางนะครับผมช่องทางที่1นะครับ Facebook นะครับ SNN Concept House นะครับผมช่องทางที่2นะครับ ID Line นะครับ 0811177639 นะครับผมแล้วก็ทางช่อง YouTube นะครับ ทางช่อง YouTube นะครับ SN Concept House นะครับรับสร้างบ้าน ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามกด Subscribe และเป็นกำลังใจให้กับทางห้างหุ้นส่วน SNN Concept House ศูนย์รับสร้างบ้านสวยดีมีสไตล์ไว้ด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับที่รับชม